สงครามในยูเครน สมรภูมิที่โลกเคยปรามาสไว้ว่าเคียฟจะแตกภายใน 3 วัน แต่เชื่อไหมครับว่า จนถึงวันนี้สงครามยืดเยื้อมาแล้วมากกว่า 2 ปี หรือเกินกว่า 700 วันเข้าไปแล้ว หลายคนอาจจะมองว่านี่คือสงครามโดรน แต่ในความเป็นจริงแล้ว เจ้าเวหาหรือเครื่องบินขับไล่ ยังคงเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้ตัดสินความเป็นความตายของทหารราบด้านล่าง วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่ายูเครนที่ถูกมองว่ามีเครื่องบินน้อยกว่ารัสเซียหลายเท่าตัว พวกเขาเอาตัวรอดมาได้อย่างไร และอาวุธที่โลกต้องจับตามองอย่าง F-16 จะเป็น game changer หรือตัวเปลี่ยนเกมได้จริงหรือไม่ ก่อนจะไปชมคลิปนี้ ฝากท่านผู้ชมกดคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย ยูเครนเริ่มต้นสงครามด้วยเครื่องบินยุคโซเวียตที่เหลืออยู่ไม่กี่ลำ หลักๆคือมิก 29 ฉายา ฟาลคอน นี่คือกระดูกสันหลังของการป้องกันน่านฟ้า เป็นเครื่องบินขับไล่ที่คล่องตัวสูงมาก และยังมีซู 27 ฉายา แฟงเกอร์ ตัวนี้คือพี่ใหญ่ใช้ในการสกัดกั้นเครื่องบินทิ้งระเบิดของรัสเซียที่จะล้ำเข้ามาในน่านฟ้า ความเทพของเจ้าพวกนี้คือยูเครนดัดแปลงเครื่องบินเก่าเหล่านี้ให้ใช้อาวุธตะวันตกได้ เช่นจรวด AGM-88 เพื่อใช้มันทำลายเรดาร์รัสเซีย ซึ่งเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อมากในทางวิศวกรรมครับ ถ้าถามว่าเครื่องบินตัวไหนที่ทำงานหนักและได้ผลดีที่สุดในสนามรบ ต้องยกให้ซู 25 ฟ็อกฟุตครับ มันคือเครื่องบินโจมตีภาคพื้นเปรียบเสมือนรถถังบินได้ หน้าที่ของมันคือบินต่ำหลบเรดาร์แล้วเข้าไปถล่มขบวนรถถังของรัสเซีย นักบินยูเครนต้องใช้ความกล้าหาญระดับสูง บินต่ำชนิดที่ว่ายอดหญ้าแหวกอากาศกันเลยทีเดียว นี่คือเครื่องบินที่รัสเซียกลัวที่สุดในการบุกโจมตีภาคพื้นดิน นอกจากนี้ยูเครนยังมีซู 24 ถูกดัดแปลงให้บรรทุกจรวดนำวิถีระยะไกลอย่าง Storm Shadow เป็นขีปนาวุธจากอังกฤษใช้ถล่มกองเรือรัสเซียในคาบสมุทรไครเมียจนพังพินาศมาแล้ว และแล้ว F-16 Fighting Falcon ก็เข้ามาเสริมทัพ เครื่องบินเหล่านี้ไม่ได้มาจากสหรัฐโดยตรง แต่เข้ามาจากยุโรปที่เป็นกลุ่มพันธมิตร โดยที่เนเธอร์แลนด์สัญญาว่าจะให้ถึง 24 ลำ เดนมาร์กส่งมอบแล้วชุดแรกทั้งหมด 19 ลำ นอร์เวย์และเบลเยียมที่ทยอยส่งสมทบ โดยที่ยูเครนได้รับคำมั่นสัญญาว่าจะได้ F-16 รวมทั้งหมดประมาณ 80-90 ลำ แต่ปัจจุบันมีการส่งมอบและใช้งานจริงแล้วประมาณ 10-20 ลำเท่านั้นครับ เพราะต้องรอให้นักบินฝึกจบก่อน รุ่นที่ยูเครนใช้คือ F-16 AM/BM Block 15 MLU มันคือเครื่องบินรุ่นเก่าที่ถูกชุบตัวใหม่ มาดูว่ามันมีอะไรกันบ้าง มันคือรุ่นดั้งเดิมรุ่น A ที่นั่งเดี่ยวและรุ่น B 2 ที่นั่งครับ ส่วนตัว M ย่อมาจากคำว่า Modify หรือถูกปรับปรุงแล้ว เมื่อรวมกันแล้วก็จะเป็น F-16 AM หรือ BM นอกจากนี้มันยังถูกปรับปรุง MLU สรุปสั้นๆ มันคือการเอาเครื่องบิน F-16 รุ่นแรกๆ บล็อก 15 มาโละระบบคอมพิวเตอร์และเรดาร์ข้างในทิ้งให้หมด แล้วใส่ของไฮเทคยุคใหม่เข้าไปแทนครับ เครื่องบินที่ยูเครนได้มาจากเนเธอร์แลนด์ เดนมาร์ก นอร์เวย์ และเบลเยียม ทั้งหมดเป็นเครื่องบินยุโรปที่ซื้อมานานแล้ว แต่พวกเขาฉลาดครับ พวกเขาทำโครงการ MLU ร่วมกันเพื่ออัปเกรดเครื่องบินกลุ่มนี้ ให้มีความสามารถเทียบเท่า F-16 CD Block 50 Block 52 ของสหรัฐเลยทีเดียว ถึงหน้าตาข้างนอกจะดูย้อนยุคแต่ข้างในตับไตไส้พุงเปลี่ยนใหม่หมดครับ F-16 ที่ยูเครนเอามาใช้ถูกปรับเปลี่ยน Modular Mission Computer คอมพิวเตอร์สมองกลรุ่นใหม่ที่ประมวลผลเร็วขึ้นมาก มีห้องนักบินแบบ Glass Cockpit หน้าจอในห้องนักบินเปลี่ยนจากเข็มไมล์เก่าๆ เป็นจอสี LCD ทันสมัย มีการอัปเกรดเรดาร์รุ่นใหม่ AN APG 66 V2 ที่มองเห็นเป้าหมายได้ไกลขึ้น และล็อกได้หลายเป้าหมายพร้อมกัน นอกจากนี้มันยังมี GPS และ Data Link ติดตั้งระบบระบุพิกัดดาวเทียม และระบบคุยกับกองทัพนาโต้ได้โดยตรง รุ่นนี้ที่มันเจ๋งเพราะว่ามันถูกอัปเกรดเป็น AM และรุ่น BM แล้ว มันสามารถใช้อาวุธที่ทันสมัยได้แทบทุกอย่าง เหมือนเครื่องบินรบรุ่นใหม่ เช่น AIM 120 AMRAAM จรวดนำวิถีด้วยเรดาร์ มันสามารถยิงเครื่องบินรัสเซียได้จากระยะไกล และสามารถติดตั้งอุปกรณ์ชี้เป้าด้วยเลเซอร์ ทำให้ทิ้งระเบิดใส่รถถังได้แม่นยำระดับเซนติเมตร เรดาร์ที่ใส่ใหม่ มันสามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลขึ้น และแม่นยำกว่ามิก 29 ของเดิมของยูเครนหลายเท่า นอกจากนี้มันยังมีลิงก์ 16 ระบบเชื่อมต่อข้อมูลอัจฉริยะ ทำให้ F-16 สามารถคุยกับเรดาร์ภาคพื้นดิน และเครื่องบินเตือนภัยทางอากาศของนาโตได้แบบเรียลไทม์เหมือนเปิดแผนที่ นอกจากที่มันจะมีอาวุธ AIM 120 AMRAAM แล้ว มันยังมี AIM 9X Sidewinder จรวดระยะประชิดที่คล่องตัวสูงมาก และยังมี JDAM ER ระเบิดนำวิถีด้วยดาวเทียม ยิงจากระยะไกล นอกระบบป้องกันของรัสเซีย นอกจากนี้ยูเครนยังนำมาติดตั้ง Electronic Warfare Pod หรือระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์แบบกระเปาะ เพื่อใช้รบกวนสัญญาณเรดาร์และจรวดของรัสเซียอีกด้วย นอกจากนี้สหรัฐยังอนุญาตให้ใช้ Link 16 เนื่องจาก F-16 เป็นเครื่องบินที่ผลิตโดยบริษัท Lockheed Martin ของสหรัฐ การจะส่งมอบเครื่องบินหรืออัปเกรดซอฟต์แวร์อย่าง Link 16 ให้ประเทศที่ 3 ที่ไม่ใช่นาโตจะต้องได้รับความเห็นชอบจากรัฐบาลสหรัฐหรือ US Government เท่านั้น ซึ่งทางสหรัฐได้เซ็นอนุมัติเป็นกรณีพิเศษให้กับยูเครนครับ สหรัฐก็กลัวมากเช่นกันว่าถ้ายูเครนทำเครื่องบินตกในเขตพื้นที่ของรัสเซีย รัสเซียจะได้กล่องระบบลิงก์ 16 ไปแกะดู ดังนั้นจึงมีการจัดการดังนี้ F-16 ที่ถูกส่งออกมันมีการจำกัดความลับบางอย่าง เพื่อไม่ให้กระทบกับความปลอดภัยของเครือข่ายเนโตหากถูกยึด รหัสที่ใช้สื่อสารจะถูกเปลี่ยนบ่อยมาก และหากเครื่องถูกยิงตก มีโปรแกรมลบข้อมูลตัวเองอัตโนมัติ และยูเครนต้องใช้ลิงก์ 16 เนื่องจากการยิงขีปนาวุธร่อนของรัสเซีย ยูเครนจะใช้ข้อมูลจากเรดาร์ภาคพื้นของระบบแพทริออตส่งผ่านลิงก์ 16 ขึ้นไปหา F-16 เพื่อชี้เป้าให้เครื่องบินไปดักรอในจุดที่ถูกต้องได้อย่างแม่นยำ ซึ่งถ้าไม่มีการอนุญาตให้ใช้ลิงก์นี้ F-16 จะทำงานได้ไม่ถึง 50% ของความสามารถจริงเลยครับ สหรัฐยอมอนุญาตเพราะต้องการให้ F-16 ของยูเครนมีประสิทธิภาพสูงที่สุดในการป้องกันตัวเอง และเป็นการดึงดูดยูเครนเข้าสู่มาตรฐานการรบแบบเนโตอย่างถาวรนั่นเองครับ ยูเครนใช้ F-16 เป็น Air Defense ภารกิจหลักตอนนี้คือล่าโดรนและขีปนาวุธครับ การโจมตีครั้งใหญ่ของรัสเซีย F-16 สามารถสกัดโดรนและจรวดร่อนได้เกือบ 100% ในพื้นที่รับผิดชอบ นอกจากนี้ F-16 ของยูเครนยังมีภารกิจไล่ล่าทำลายล้างเรดาร์ศัตรูได้เต็มประสิทธิภาพกว่าเครื่องบินโซเวียตยุคเก่า ส่งผลให้ระบบป้องกันภัยทางอากาศของรัสเซียต้องปิดเครื่องอยู่บ่อยๆ แต่ F-16 ไม่ใช่ magic bullet หรือกระสุนวิเศษที่จะทำให้ชนะสงครามในวันเดียว แต่มันคือกระดูกสันหลังใหม่ ที่จะทำให้ยูเครนยืนระยะในสงครามที่ยืดเยื้อนี้ได้ครับ แต่ยูเครนก็เสีย F-16 ไปแล้วอย่างน้อย 1-2 ลำจากอุบัติเหตุ หรืออาจจะถูกยิงตกในภารกิจป้องกันภัยทางอากาศ ซึ่งมันเป็นเหตุผลที่ย้ำเตือนว่าเครื่องบินจะเทพแค่ไหน แต่สงครามมันมีความเสี่ยงสูงครับ นอกจากนี้ประธานาธิบดีเซเลนสกี้เคยออกมาให้สัมภาษณ์ และยืนยันแล้วว่านักบิน F-16 ของเราทำผลงานได้ยอดเยี่ยมในการสกัดกั้นการโจมตีทางอากาศครั้งใหญ่ โดยในคืนหนึ่ง F-16 สามารถสอยทั้งขีปนาวุธร่อนและโดรนร่วงไปหลายสิบลูก ทำให้เรารู้ว่าเครื่องบินที่นาโต้มอบให้ ถึงมันจะเก่าแต่ก็ใช้มันได้ดี สู่เขี้ยวเล็บที่รัสเซียประมาทไม่ได้ F-16 ในมือยูเครนกำลังเขียนประวัติศาสตร์หน้าใหม่บนท้องฟ้าครับ แม้จะยิงโดรนและขีปนาวุธร่อนด้วยปืนกลได้ แม้จะยิงโดรนได้ทัน แต่ความยากของมันคือห้ามชนโดรนโดยเด็ดขาด ถ้านักบินควบคุมความเร็วเครื่องไม่ดี อาจจะบินไปชนซากโดรนที่เพิ่งระเบิดได้ นักบินยูเครนฝึกหนักมาก เรื่องการโจมตีแล้วฉีกตัวออกทำให้ F-16 ของยูเครนไม่ได้มีไว้ใช้ดวลกับเครื่องบินรบอย่างเดียว แต่มันคือไม้ตียุงระดับไฮเทคที่ช่วยปกป้องเมืองจากโดรนรัสเซีย และปืนกล M61 ที่ติดอยู่บน F-16 มันพร้อมมอบให้โดรนรัสเซียตลอดเวลา สงครามนี้ยูเครนพิสูจน์ให้เห็นว่าเทคโนโลยีสำคัญพอๆกับหัวใจ นักบินที่ใช้เครื่องบินเก่ากว่า แต่มีชั้นเชิงการรบที่ยืดหยุ่นกว่า การมาถึงของ F-16 คือก้าวสำคัญที่จะเปลี่ยนกองทัพยูเครนจากยุคโซเวียตสู่มาตรฐานเนโตอย่างเต็มตัว และสงครามนี้ยังอีกยาวไกล แต่ที่แน่ๆ ท้องฟ้าเหนือยูเครน จะไม่ใช่ที่ที่เครื่องบินรัสเซียจะเข้ามาบินเล่นๆ ได้อีกต่อไป คุณล่ะครับ คิดว่า F-16 จะช่วยปิดเกมนี้ได้ไหม คอมเมนต์มาบอกเราหน่อย และอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ และกดแชร์หากชอบคลิปนี้ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ